วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูลาบหมูนะครับ ส่วนผสมและเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหม้อก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเปิดเตานะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะครับผม สักประมาณครึ่งแก้วก็พอนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาได้เลยครับ ก็ค่อยๆรวนเนื้อหมูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเนื้อหมูของเราเริ่มจะสุกดีเนี่ยก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยหนังหมูนะครับผม แล้วก็ตามด้วยตับหมูตัวนี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นสไลด์เตรียมไว้รอแล้วนะครับ รวนไปเรื่อยๆก็คอยเติมน้ำเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับผม เราก็จะรวนไปเรื่อยๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวเนื้อหมูหนังหมูแล้วก็ตับหมูเนี่ยสุกได้ที่ก็มาเตรียมเครื่องกันนะครับผม แล้วก็จะนำต้นหอมเนี่ยมาซอยนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ตามด้วย ผักชีไทยนะครับผม ก็นำมาซอยเตรียมไว้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับผมวันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ ห้าถึงหก หัวนะครับ ก็นำมาซอยเป็นชิ้นบางๆเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็มะนาววันนี้ผมใช้จำนวนสามลูกนะครับ ส่วนผสมหรือว่าปริมาณเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับผม ตัวนี้เราก็จะรวนอีกสักหนึ่งรอบเพื่อให้ได้ที่นะครับ จากนั้นก็เทน้ำออกนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับผมใส่หอมแดงลงไปแล้วก็ คนคลุกเคล้าสักเล็กน้อยนะครับ ให้หอมแดงมีความสุกสักเล็กเล็กน้อยก็จะได้ความหวานของหอมแดงนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับผมแล้วก็บีบมะนาวตามลงไปได้เลย ตัวนี้คือปิดเตาแล้วนะครับผม จากนั้นก็จะตามด้วยเกลือนะครับผมตามด้วยพริกป่นครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับผมวันนี้ก็ใส่อย่างละทัพพีครึ่งนะครับ ปริมาณก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลย จากนั้นเราก็จะคนให้เนื้อหมูกับส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเนี่ยเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ หรือว่าผงนัวนั่นเองนะครับผม ใส่ลงไปปิดท้ายแล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยนะครับ ตามด้วยผักชีซอยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะครับ ตัวนี้ก็นำมาซอยเป็นเส้นๆ หรือว่าเพื่อนๆจะฉีกเป็นใบๆก็ได้นะครับ นำมาคลุกเคล้าให้ได้ที่จากนั้นก็ตามด้วยสะระแหน่ปิดท้ายนะครับผม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันจากนั้นก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเมนูลาบหมูนี่ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ เครื่องเคียงวันนี้ผมก็จะมีเป็นแตงกวาเล็กนะครับ มีถั่วฝักยาว มีผักชีฝรั่ง แล้วก็โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่นะครับ เท่านี้ก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้ก็สามารถทานเป็นกับแกล้มหรือว่าทานเป็นกับข้าว กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวก็เข้ากันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาสูตรไปทำตาม หรือว่าใครจะนำสูตรไปทำขายก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ